สงสัย เสี่ยจับหน้าแตงโมทำไม อาจารย์ปานเทพเผย เสี่ยสมพงษ์จับหน้าแตงโมพลิกดูตอนเจอ สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ดีใจค่ะที่ได้กลับมาอยู่ดูแลกัน อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดเผยกับพิธีกรคนดังอย่างอ่านภูวนาคในรายการเคลียร์ชัดๆถึงคดีแตงโมนิดาช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ พิธีกรมีการถามถึงเสี่ยสอซึ่งเป็นตัวละครล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงในโซเชียลค่ะ โดยอาจารย์ปานเทพเอ่ยชื่อของเสี่ยสมพงษ์ออกมาว่าคือเสี่ยสมพงษ์ซึ่งเป็นคนพบร่างของแตงโมเป็นคนแรก พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเสี่ยสมพงษ์มีการใช้มือจับพลิกที่ร่างและใบหน้าของแตงโม ซึ่งเป็นคำกล่าวของตัวเขาเอง หลังจากนั้นใช้มือในในการจับที่เสื้อขึ้นมาและลากไปตามน้ำ อันนี้คือคำกล่าวอ้างของเขา ในจุดนี้นี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราจะทำแบบนี้ไหม ถ้าเป็นคนธรรมดาคงจะโทรให้กู้ภัยมาเป็นคนทำหน้าที่นี้ เพราะพยานหลักฐานและ ดี เอ็น เอ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่เขาทำแบบนั้นทำไม